สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม อันนี้ก็บรรยากาศที่เรากำลังรอนักท่องเที่ยวอยู่นะครับผมตอนนี้ก็เวลาสิบโมงกว่า ก็ยังไม่ได้เข็นนะครับ น้องใหม่นะครับ ผมอยู่บนน้องใหม่นะครับ นี่ครับ ผมอยู่บนหลังน้องใหม่นะครับ ก็ช่วงนี้แขกนักท่องเที่ยวน้อยมากครับผมวันหนึ่งก็ สี่ห้าเที่ยวนะครับ ก็ ก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ครับผมนี่ก็บรรยากาศช้างกำลังรอนะครับ รอนักท่องเที่ยว ก็ น่าจะใช้เวลาอีกนานพอสมควรครับผม น่าจะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ได้ถึงจะได้เข็นรอบหนึ่งครับผม นี่ก็หลาย ๆ เชือกครับผมไม่ว่าจะ เป็นบรรยากาศนะครับ นี่ก็ทับทิมสีไพรนะครับ หลาย ๆ เชือกก็กำลังรอนะครับ เราก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับผม ช่วงนี้ก็จะเงียบหน่อยนะครับ เพราะว่า นักท่องเที่ยวหายไปเยอะพอสมควรครับผม ก็รอดูช่วงปีใหม่นะครับ ช่วงเอ่อ จะเข้าปีใหม่นะครับ พฤศจิกาธันวานะครับ ช่วงเปิดหน้า high season นะครับผม ก็นี้ก็เดือนกันยาแล้วนะครับ ก็ น้องใหม่ก็ยังไม่มีกำหนดที่จะต้องเดินทางนะครับ เพราะว่ายังรอทางโน้นอยู่นะครับ ว่าเขาจะให้เดินทางวันไหนนะครับ ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าทางโน้นเขาบอกว่ากำหนดวันเดินทางให้ก็ จะไลฟ์สดบอกแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ผมที่ยังเมตตาน้องใหม่นะครับ ผม ก็ยัง สู้ดิ้นรนกันต่อไปครับผม อาจจะห่างหายจากการไลฟ์สดไปบ้างนะครับ ก็ยังมีแม่แม่ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านยังเป็นห่วงนะครับ ยังเป็นกำลังใจให้น้องใหม่เสมอมานะครับ ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุก ๆ ท่านด้วยนะครับ ผม ที่ยังคอยเมตตาน้องใหม่นะครับ ผมก็ จะอัปเดตข่าวคราวไปเรื่อย ๆ นะครับ วันไหนได้เดินทางก็จะ อัปเดตข่าวคราวให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ ได้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังไม่มีกำหนดเดินทางครับผมเพราะกำลังจะเข้าช่วง high season นะครับ ก็รอทางนู้นส่งข่าวมาก่อนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ฝากเมตตาเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่แฟมิลี่ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ